ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันวันศุกร์ที่ห้านะคะ มีเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบแนวทางหุ้นมัดรวมนั้นนี้นะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้แอดได้ตัวเด่น สี่ศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ดหก นะคะวิ่งรูดสี่กับศูนย์ จับวินในตารางก็จะมี สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แปดเก้าเก้าแปด แล้วก็สองสามสามสองนะคะ อ่าเบิ้ลก็จะมีสองสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะทุกคน อ่า หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะสองตัวสามตัวลองจับดูนะเผื่อเข้านะคะ แต่เน้นเหมือนเดิมค่ะเน้นวิ่งรูดสี่กับศูนย์ สี่กับศูนย์นะคะ ทุกคนแอดมั่นใจนะคะว่าหุ้นแอดเข้าเกือบทุกหุ้นนะคะ ถึงจะหลุดก็หลุดไม่เยอะนะคะ ทุกคนก็ลองตามตามวิ่งรูดดูนะคะ ทุกคนวิ่งรูดดูเนาะ ตัวละบาทสองบาท ตัวเจาะก็ ไม่ต้องเน้นก็ได้นะคะ ทุกคนนานๆเขาจะมาทีแต่ว่าที่เน้นๆคือเน้นวิ่งรูดศูนย์กับสี่นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า